ที่นี่ โครงการน้ำใสวิลล์เฟสสองพิกัดตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวา บ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หลังคาสูงกว่า สี่จุดสอง เมตร เพดานสูงกว่า สาม เมตร เพื่อให้บ้านโปร่งโล่งสบาย ตัวบ้านใช้อิฐมวลเบา ซึ่งช่วยให้บ้านเย็นกว่าอิฐปกติ สี่ถึงหก เท่า สุขภัณฑ์ในห้องน้ำใช้แบรนด์ American Standard ที่ติดอันดับ หนึ่งถึงเจ็ด ปีซ้อน เรียกได้ว่าใช้ของที่มีคุณภาพสุดๆ วงกบและประตูทุกชิ้น ขอย้ำเลยว่างาน ยู พี วี ซี ทั้งหมด ปลวกไม่กิน ทนทานกว่าวัสดุตัวอื่นๆ เน้นใช้สินค้าที่มีคุณภาพเท่านั้น เฟอร์นิเจอร์จัดแถมให้ทั้งหลังด้วยแบรนด์สุดหรู Index Living Mall เราให้คุณภาพและความสวยงาม ภายในบ้านถูกตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์ที่ทำให้สวยงามเพิ่ม มีเสน่ห์ให้กับตัวบ้าน เหมาะกับการพักผ่อนที่ลงตัวมากๆ ที่สำคัญคือพื้นที่กว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางวา ทำเลโดดเด่นติดถนนใกล้เทศบาล หนึ่ง นาที ใกล้ปตท ห้า นาที ใกล้ตลาด ห้า นาที ใกล้โรงพยาบาล เอาเป็นว่าที่นี่คือตอบโจทย์คุณภาพชีวิต น้ำใสวิลล์ โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ แปด แปด สอง แปด เจ็ด แปด สี่ ขอย้ำ งานเดินไฟแบบร้อยท่อ แยกลายขนาดใหญ่ ช่วยระบายความร้อนได้ดี ได้มาตรฐาน เพื่อความปลอดภัยอย่างสูงสุด ที่นี่คือน้ำใสวิลล์เฟสสอง